แม่อย่างฝรั่ง <laughs> อย่างอันนี้
<laughs> นี่ยังไงนี่ มาเล่นที่ป่า
แมงกุจี
กุชชี่
เออ
มีด้วยที่เยอรมัน
มี
สวัสดีครับทุกคน พลังกับคนไทยมาเที่ยวที่ป่า มาดูมีเห็ดไหม สามวันฝนตก แต่ถ้าข้าไม่มา เดินเฉยๆคำคนไทย
สวัสดีจ้าทุกคน อันพากันมาเบิ่งเห็ดจ้าว่าเห็ดออกหรือเปล่าว่าฝนตกจ้า ฝนตก ก็เลยเบิ่งเห็ดจ้าบ่ตะกะตะกะกะตามานำจ้ากะตาอยู่เทิงรถจ้ะเอาตะกร้าตะกร้าถิ่มไว้รถจ้ะ ป้าสิพากันเขามายางเบิ่งซะก่อนจ้ะ ว่าเห็ดมีหรือเปล่า
เดี๋ยวหนึ่งรอบดูดูดู
หยดฝรั่งว่า ฝรั่งว่ายางเบิ่งหนึ่งหนึ่งรอบว่าสั่นว่า ว่ามันมีบ่ว่าสั่น
อารมณ์อันใหม่ด้วย อยู่ที่เมืองแต่รถอะไร ที่บ้านเป็นลมลมสะอาดสะอาด
ใครอยู่ที่เมือง
สองคน
บ้านคุณอยู่ที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
อันนี้เที่ยวข้างนอกแต่ป่ามาเป็นเท่ากัน
<laughs> ฝรั่ง
มาเป็นเท่ากันที่ป่า
เหรอ
ป่าลมเป็นสะอาดสะอาด คนไทยเตือนที่ป่าข้างใน เขาดูมีเห็ดไหม แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นไม้เต็มเฮียที่เมืองดัด ทำสะอาด คนไทยมีไหม
ไม่มีสักกระดอก
<laughs> ต้นไม้ให้แล้วฮะคนไทย
ตัดต้นไม้หมดเลย
แต่ก่อนเป็นป่า ทีนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มี ดัดเบิดเลย คนไทยไปไหน
ดูเห็ด
ไม่มีโมส
นู่นน่ะไม้เขาตัดหมดเลย
ที่นู่นเขาดัดหมดไม่ แต่ก่อนมีเห็ดที่นี่ทุกคน เดี๋ยวนี้ ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ที่เมืองตัดหมดทุกอย่าง
ไม่มีสักดอกเลยอ่ะ
คนไทย ไปหาบ้านใหม่
ไม่มีป่าที่ไม่มีเห็ดเลย
<laughs> คนไทยเดิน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 มารู้บ้านไหนคนไทย
เดินดูเห็ด
<laughs> เป็นสูงคนไทยฮะ
แห้งขนาดนี้มีอะไรเลย
ไอ้อยากตัดมดคนอะไร มาเดินเฉยๆกับคนไทย กำลังดูมีเห็ดไหมเฮีย ไปที่ริมของป่า คนไทยเป็นนี่คงไม่มีเห็ด สักกะยัง
ฝรั่งยายเบิ่งเห็ดจ้ะ เจอไหมฝรั่ง
ไม่มีอะไร
ฝรั่งบอกไม่มีอะไรอ่ะสันทุกคน <laughs> ตะลิโตนเนาะ อันเห็นฝนตกอ่ะจ้ะ อันเห็นฝนตกสามมื้อเพิ่นเลยว่าเฮ็ดต้องออกแน่ๆสั่นไว้เพิ่นเลยชวนเฮามายางเบิ่งอ่ะจ้ะ มาแล้วบ่มีหน้าเหี่ยวเลยจ้ะ <laughs> เป็นยังไง
ไม่มีสักกะยัง
ไม่มีสักอย่างอ่ะสั่น ไม่มีสักดอกเลยเหรอ
ไม่มี บ่มี
ตอนนี้โตนเนาะ อะไร เอาไปทำเขียงที่สวนเหรอ
Ja.
<laughs> ไม่เอา
ดีนะ
เอาไปสับหมูเหรอ
Ja. นี่เป็นแข็งแรง
โอ้ยนี่ไงนั่นน่ะบอมแบร์เหรอ
From there ทำอะไร from there คนไทย
ไม่มีเลย
ไม่มีคนไทย
อุ้ยอย่างนี้
Okay.
ไม่ขึ้นที่ใบ เป็นมันครั้งอะ
<laughs> Ja. Nee, มันของเขานะอะไรเป็นใคร
ครั้ง มันขึ้นอะไรที่ใบผลไม้
<laughs> คนไทยคนไทย
ไม่มีเห็ดเลยแล้วฝรั่ง
ไปที่นู่นไหม
โอ
ไป้ที่นู่นอีกหนึ่งลบ
ไม่เห็นสักดอกกันทุกคน ฝนตกเปียกก็จะดินน่ะ
เห็ดเป็นเปียกแต่มาคนดอกเห็ดไม่มี
ดินเปียกกูจ้ะแต่เห็ดบ่มีจ้ะ เสียเวลามาอีกแล้วเขาฝรั่ง
<laughs> ไปดูอีกหนึ่งรอบ ที่นู่นคนไทย
ไปดูที่ไหนอีก
เออข้างล่าง
มันไปเบิ่งพาไปเบิ่งของใหม่เหรอทุกคน ไปดูตรงไหน
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่าง
อีกหนึ่งรอบ
ไปเดินดูอีก
Ja.
มันก็คงจะเหมือนกันนี่แหละมั้ง
Egal, komm mal หนึ่งรอบดูหมด
แต่ว่าดินไม่แห้งนะ
เดี๋ยวไม่เปียก
ดินเออดินเปียกอยู่นะ แต่ไม่มีแต่ไม่มีเห็ดเลยอ่ะ
มามีมอสคนไทยเฮียมอสเป็นเป็นสีเหลืองสีเหลืองแล้วมาเป็นสีเขียว
มอสมอสตายแล้ว
Ja มันมีมันมีต้นไม้ ตั้งใจแล้วตั้งเฮ็ดมาขึ้น
มันเห็ดไม่ขึ้นเหรอข้างในป่านั้นก็ไม่มีเหรอฝรั่งเดินดู
คนไทย มาดูเฉยๆอะ
ก็มาดูว่ามันมีเห็ดไหมจัน
<laughs>
เพราะว่าเห็นฝนตกก็เลยอยากอยากมาดูเนาะ
โอ้ที่เมืองที่เมืองจัดทุกอย่างเฮีย
ตัดต้นไม้ถิ่มเบิดเลยจ้ะ แห้งแล้งเบิดเลยจ้ะ
จัดทุกอย่างสักอย่างคนจัด
มึงบรรยากาศอันอันอันป่าเห็ดเด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะป่าเห็ด มึงในจ้ะก็เจ้าตัดไม้ถิ่มเบิดเลยจ้ะ เสียดายจังเลย
เสียได้อะมีมีต้นไม้อันเก่าเฮียให้ทุกคนดูเฮียเข้ามา
มันจะไหม้ก็เจ้าตัดกองไว้
<laughs>
เต็มไปเบิดเลยจ้ะ ต้นน้อยต้นใหญ่ตัดเบิดเลยจ้ะ ตัด สงสัยตัดไปเฮ็ดกระดาษทิชชู่บ้าง กระดาษทิชชู่ขาดแคลน <laughs> โคโรนามากระดาษทิชชู่ขาดแคลนแย่งกันเรื่องตึงนาง ว่าล้างหัวเราะหัวเราะ
แล้วก็ตัดไม้อะตามกระดาษดีดัก
อืม บรรยากาศดีบรรยากาศได้ปลาดีดีจ้ะ
มาคนไทยเดิน
สะอาด บ่แม่นมีแต่คนไทยกับฝรั่งเลยจ้ะพูดก็เจ้ากับพากันมายางเล่นปลากับมีจ้ะพุ่นนะ ก็เจ้ายางอยู่พุ่นจ้ะไกลๆพุ่นจ้ะ
เนี่ยคนไทย
อิหยัง
โมสไตล์แล้ว
เมา มอสตายแล้ววะสิ
เป็นสีเหลืองแล้ว
มอมอเป็นสีเหลืองแล้ว
แล้วมันมีเห็ด
ก็เลยไม่มีเห็ดเนาะ
มาเป็นสีเขียว
โอ้ โอ้ฝรั่งอันนี้ใบอะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ใบอะไร ไผ่ตู <laughs> ไอ้ไผ่ตู ใบอย่างทุกคน คือใบอันสะระแหน่บ่บ่บ่
<laughs>
โอ้ยอันนี้ปลาผักกูดด้วยนี่ แม่นบ่จ้ะแม่นผักกูดบ่จ้ะปลาผักกูดเนาะนี่เนาะ นี่ปลา
อันนี้นี่อันนี้
เออเออ ปลาผักกูดเนาะฝรั่งเนาะ
Ja. <laughs> เต็มอันนี้
เต็มเลยเนาะ
เอาจะได้
แต่มันแก่แล้ว ปลาผักกูดเนาะ
Hier.
แก่แล้วมันแก่แล้ว เราไม่มาตอนที่มันไม่แก่เนาะ
<laughs> ก็เราทำอะไร
กินได้ไงผักกูดน่ะ
อันนี้กินได้
กินได้
โอ้นี่มีมีต้นเยอะ
ยะมีต้นเยอะๆแต่เราไม่ได้มาไงก็เลยไม่รู้ไง
ๆเนี่ยข้างในด้วยข้างในทุกคนเต็ม
เต็มอย่าข้างในก็เต็ม ไป
ไป
ไม่มีอะไรสักอย่าง
มามีสักอย่าง
ถ้าก็มาเบิ่งเห็ดจะซื้อจ้ะเพราะเบิ่งเห็ดอยู่ป่าจ้ะว่ามันออกหรือเปล่า ถ้ามันออกก็แสดงไปป่าเก่าพุ่นละจ้ะ อันนี้อันนี้อีกป่าหนึ่งอะจ้ะมาเบิ่งตรงนี้ โอ้ยยุงกัด
<laughs> คนไทย
หัวเราะหัวเราะ
<laughs>
<laughs> ยุงกัด
เนี่ย ไปกูเล็ก
ใบอะไร เนี่ยตอนต้นเล็กๆก็แถวแถวเนี่ยเป็นดงของมันหมดเลยแหละ ดงมะกรูดหมดเลยแต่เราไม่ได้มา
ปลาของเขา
ดอกไม้นี่สวยจังฝรั่ง
ก็ใจจำป่าจกป่า
ดอกไม้ป่า
จกไม้ป่า
สวยๆเนาะ
โอเค
โอ้คนไทยพ่อเห็ด
<laughs>
<laughs> แต่เห็ดกินมาได้ทุกคน ขวัญเอ้ยขวัญมาก็พ่อเห็ดดอกเดียวจ้ะปีนี้
อ่าเข้ามาแล้วเห็ดอ่ะตอนผมฝรั่งไปข้างในที่ป่าเฮีย
แต่มันกินบ่ได้จ้ะ
ไปที่ป่าข้างในด้วยข้างลบ
ฝรั่งไปย่างเบิ่งคนว่า มีบ่
บอ
บ่
มามีสักอย่าง
ไม่มีหรอก ไม่มีสักอย่างว่าสันว่าฝรั่งว่า เดินมาออก
ไปเลย
ไปเลย ไปเลยไม่มีสักกระดอก
ไปเลย สักกระดอก
<laughs>
สักอย่าง
ตาลิโตน
อ่า
ตาลิโตน
ฮาลิโทเนียไป
ตาลิโตนฝรั่ง ออกจากป้าละจ้ะ ย่างออกไปละจ้ะ
เนี่ยดอกไม้
ดอกไม้อีกแล้ว
สวยนี่
ดอกไม้สวยว่าสัน เอฟ ซี บอกว่าดอกไม้สวยอันเนี้ยอยู่ที่ป่าเนี่ยมันมีพิษ ห้ามเราจับเราขยี้มันมันมีพิษ เอฟ ซี บอก คนน้ำไม้เขาตัด ฝรั่งไม่ใส่
ไอ้ข้อนี้การตัดไม้ทำสูงสูงสูง
ก็ตัดไม้ทำสูงสูงสูงว่าสันคนจะมาโซ่ใหม่ทุกคน มันยางมาโซ่ใหม่
ทำสูงสูง
สูงสูงสูงกว่าฝรั่งอีกเนาะ
เนี่ย จอตัดเปิดทุกอย่าง
ตัดหมดทุกอย่างเลย
ได้มาเลยเนาะ
ไม่เอาเขาดอก เอฟ ซี บอกดอกไม้มีพิษ ไม่จับไปไปออก
เพึ่งเพึ่งกิน
ผึ้งกินนะ
ไป
ดงผักกูด
เนี่ยจน
ไปออกอาจารย์พระอาจารย์ถอดรถไว้ญี่ปุ่น
เนี่ย
เออผักกูดเต็มเลย คุณอาจจะรถ
ไทย
ยัง
มาเที่ยวเดียว
มาเที่ยวอันเดียวสัน <laughs> มาเที่ยวอีกแล้วมาเที่ยวป่าอีกแล้วทุกคน
มาเที่ยวที่ป่า
มาเที่ยวที่ป่า
ที่นั่งมาเที่ยวจ็อกกิ้ง ที่ป่า
<laughs> ฝรั่งว่าที่หลังมาพาคนไทยมาแลนจ็อกกิ้งอยู่ป่าว่าสันวะ โอ้โหแลนจ็อกกิ้งมานะ โอ้ฝรั่ง
จ็อกกิ้ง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 
โอ้ย ยังมาออกป่าจ้ะ มาเบิ่งว่ามีหยังเลยจ้ะ ฝรั่งว่าถือซะว่ามันยางเหลนว่าสัน
คนไทยเราฝรั่งด้วย
แล้วทำไมฝรั่งไม่มาทำอะไรอยู่ จะกลับไปบ้านฝรั่งทิ้งไว้ที่นี่คนเดียวเด้อ
เหนื่อยเหนื่อยฝรั่งไปเหนื่อย
ฝรั่งเดินแค่นี้หน่อย
<laughs> คนไทยเรียกกันนี้คนไทย ฮ่าฮ่ามาได้ไปอ่ะรอก่อนนะ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนไปที่รถ รอก่อน โอ้คนไทยวิ่ง <laughs> เอาไปที่นู่นคนไทย
โอเคค่ะทุกคนฝรั่งกับคนไทยมายางปลาซื้อแต่ว่าเบิ่งเห็ด มันมีเห็ดจ้ะ เห็นฝนตกเนาะเห็นฝนตกสามมือก็นึกว่าเห็ดสิเมียจ้ะ ก็เลยพากันมาขับรถเบิ่งอ่ะจ้ะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อ
ขอบคุณครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนด้วย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
ขับรถขับรถมาบ้านละจ้ะ
กลับรถกลับบ้านแล้ว
หมากอะไรไม่รู้เนี่ย
ยังไงนี่
<laughs> ยังอันนี้นะ <laughs> หมาก หมากต้นไม้ <laughs> หมากต้นไม้ฝรั่ง กลับบ้านแล้วทุกคนไปสวนจ้ะ มาเบิ่งเห็ดแล้วบ่มีบ่มีเห็ดจ้ะก็เลยต้องไปสวนต่อจ้ะน้องฝรั่ง
ไปที่สวนก่อนทุกคน
ไปเบิ่งสวนจ้ะว่าฝนตกอะจ้ะฝนตกบ่ได้ไปสวนนะจ้ะ
สองมือมาไปที่สวน
สองมือ
สองวัน
ฝรั่งบอกสองมือว่าไปสวนมาสันว่า ถ้าเมื่อบ้านไอ้เมื่อสวนละจ้ะกลับสวนละจ้ะ หาเก็บผักเก็บหญ้าไปกินบะเขาบ้านดีกว่าเนาะฝรั่ง
อย่าทำกับข้าวที่บ้านดีกว่า
เออ
วันนี้มันมีแดด
ไม่มีแดดเนาะ
ไม่มีแดด